ขออีก5 นาทีก่อน ใส่แล้ว ทำไมมันมีน้ำตา เศร้าจัง โอป้าฉันรักให้อยู่
ใช่เลย โดนใจฉันเลย
เออแกดูเรื่องนี้ยัง
เรื่องอะไรอ่ะ
Beauty and the Beast เนี่ย
ยังไม่ได้ดูเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันป่ะ
ได้ได้
เออพรุ่งนี้เลยไหม
โอเคพรุ่งนี้แหละ
เออแกวันเนี้ยนายเดินผ่านฉันด้วยแล้วคือแบบเขายิ้มให้ฉัน
เขายิ้มให้คนอื่นไหม
ไม่คือเขายิ้มให้ฉันด้วยคือ เขาแบบโอ๊ย
โอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เฮ้ยคือแบบมองซ้ายมองขวาคือไม่มีเว้ยแกคือแบบทำไงถ้าเขามาขอฉันเป็นแฟนเหรอแก
เพื่อนค่ะหยุดมโนค่ะคือ
อืม
แกไม่ได้หน้าสวยแกไม่ได้หุ่นดี เออเขาไม่จำเป็นต้องมามองแกอะแกคิดไปเองอะฉันว่า
อืมก็จริงของแกแหละ ฉันคิดไปเองว่าฉันสวย
ฉันว่านะถ้าแกอยากจะให้นายหันมามองแกอะฉันว่าแกต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นอะ
แล้วเปลี่ยนยังไงอ่ะ
ก็แบบ
Hi friend. แอมวันนี้ I มีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้ you รู้จักอ่ะ
หวัดดีเฮาชื่อตักกี้
สวัสดีเราชื่อแอมนะ
เราชื่อวานั่งนั่งนั่ง
หวัดดีแอมหวัดดีว่า
เออเมื่อกี้พวก you คุยกันเรื่องอะไรอะ so loudly
อะไรอะเราพูดไทยกันนะเราไม่ได้พูดลาวอะไร
พูดภาษาไทยนะ
โอ้ยไม่ใช่ I หมายความว่า you อะพูดเสียงดังมาก
อ๋อ พูดถึงนายนะสิวันเนี้ยนายเดินผ่านฉันด้วยแล้วเขายิ้มให้ฉันด้วยอะแก
นายสนใจ you อะ you ต้อง change your lifestyle นะ You ต้อง have to be a drop dead gorgeous person โอเค
เฮ้ย เพื่อนแค่ชอบนายเองนะอิ่มทำไมอิ่มต้องไล่เพื่อนไปตายด้วยอะ
ใช่แกแค่บอกให้ฉันไปเป็นเดนก็พอไม่ใช่ฉันไปตายแล้วเกิดใหม่นะ
ถ้าแค่นี้ you ไม่รู้ you ก็ไปตายเถอะค่ะ I เอาหมายความว่าให้ you อะทำตัวให้สวยขึ้น
อ๋อ แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ
เออ
ซอยแอมเป็นผู้ใหม่กันเถอะ
คือ หมายถึงว่ามาช่วยแอมอะเปลี่ยนแปลงตัวเองกันไง มามามา
อ๋อ
โอเค
ไปเปลี่ยนแปลงเอาแอมกันเถอะ
โอเค
เอ้า ไหนบอกจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่หรอ ทำไมยังจะขึ้นลิฟต์อยู่อะ
อ้าวก็ไม่ขึ้นลิฟต์แล้วจะไปไงอ่ะ
จังซันเฮาขึ้นบันไดกันดีบ่
เออเอางั้นเหรอ ได้
จะได้ออกกำลังกายไง
ก็ได้ก็ได้
ไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว
เร็วๆมา
เฮ้ยบันได เฮ้ยบันได เฮ้ยบันได
นี่อย่างของมันเหรอ อะไรของมันวะ มันติ
มึงอะ เอาคือว่าไปจังซี่ล่ะ
ขนาดตัวฉันเอง ก็ยังแปลกใจ ว่าในส่วนลึกมีเธอได้ยังไงและเธอก็มาตอนไหน ไม่ทันเอะใจพอรู้ก็หวั่นไหวจนหัวใจละลายลอยไปกับเธอคนนี้ ทุกทีที่เจอกับเธอคนนี้ หัวใจข้างในมันรู้สึกดี ฉันมีอะไรจะบอกเธอแต่เหมือน เวลาที่เจอฉันไม่เคยพูดไปได้อย่างนั้น มันทำได้แค่แอบรักและทักเธอด้วยสายตาและมากก็ส่งยิ้มเมื่อเธอนั้นหันมา เป็นแค่คนแอบรักที่เฝ้ารอเวลา เวลาที่จะเฉลยคำนั้นในแววตาว่าฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ว่าฉันรักเธอ Oh, I love you.
เธอบอกให้รู้เลย เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นเหมือนเขา ไอตัวจริงเรามันไม่เข้าที ต้องเป็นตัวปลอมต้องยอมโดนยอมตัวจริงที่มี หากเธอว่าดีก็ดีเชื่อเธอ แต่บางครั้งน้อยเนื้อต่ำใจ อยากกลับไปเป็นคนเหมือนเก่า อยากจะฝืนเพื่อเขาแต่เราไม่เคยสุขใจ จะยอมทำตามตัวเธอทั้งที่ใจ ก็อยากเป็นตัวฉันเองไงดูโทรมเล็กน้อยหัวใจ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่เธอไม่เคยจะแค่ว่าแท้ๆข้างใน แต่นายเต็มทนทุกทีไปเธอเคยรู้ไหมใจจริงสิ่งที่สำคัญ ผ่านมาเนิ่นนานฉันยังสงสัย เกิดมีวันใดใจหมดเรี่ยวแรง ที่เคยยอมทนที่เคยสับสนมันมีเส้นแดง บทเรียนคงแพงหากเกินเส้นไป อยากให้รักรักฉันข้างใน สิ่งนอกกายมองไปแค่ผ่า อยากให้รักนั้นหวานบอกกันก็ยังไม่สาย ก็เกมที่เธอเป็นคนคิดค้นให้ทำผิดถูกยังไงชี้นิ้วนำเธอลองทำ
เอ้า นั่งก่อนนั่งก่อน เราแอบไงนายจำเราได้ไหม คนที่ นายนัดเจอเอ้าหรือว่าเรานัดเจอกันหรือยังไงอ่ะเออเรานัดเจอกันอ่ะ
อ๋ออ๋อแอม
ก็มีเรื่องที่อยากจะบอกนายมานานแล้วนะคือเราอ่ะแอบชอบนาย แต่เราก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจะทำให้นายชอบนะทำให้นายมาสนใจเรา แล้ววันเนี้ยเราก็มีเรื่องที่อยากจะบอกนาย
เรื่องอะไรเหรอ
คือว่าเราอ่ะรักนายนะ
ขอโทษนะแอม คือเรามีคนที่เราชอบแล้ว ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆที่มีให้เรานะ
งั้นเรามาทำไมเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรแล้ว
ฉันอยากขอให้เธอมองมาอย่างที่มองเขา ฉันอยากขอฟังคำเดียวกันที่เธอบอกเขา แต่ฉันคงทำได้แค่ฝัน คงไม่มีวันเป็นเรื่องของเราในเมื่อเธอไม่เคยให้ความสำคัญ ไม่เคยอยู่ในสายตาเธอสักครั้งใช่ไหม และทุกครั้งก็เห็นว่าเธอได้มองผ่านไป ข้ามฉันไปที่เขา เหมือนหัวใจถูกดึงหายไป ฉันต้องทำยังไงอีกนานแค่ไหน ถึงจะอยู่ในสายตา ฉันอยากขอไปเดินจูงมือกับเธอแทนเขา ฉันอยากขอเป็นคนที่เธออยากเจอตอนเหงา ได้แค่คิดไปเพียงเท่านั้น แต่ก็ไม่มีทางเปลี่ยนเรื่องราว เป็นแค่คนที่เธอจะมองข้ามไป ไม่เคยอยู่ในสายตาเธอสักครั้งใช่ไหม และทุกครั้งก็เห็นว่าเธอได้มองผ่านไป ข้ามฉันไปที่เขา เหมือนหัวใจถูกดึงหายไป ฉันต้องทำยังไงอีกนานแค่ไหน ถึงจะอยู่ในสายตา ไม่เคยอยู่ในสายตาเธอสักครั้งใช่ไหม และทุกครั้งก็เห็นว่าเธอได้มองผ่านไป ข้ามฉันไปที่เขา เหมือนหัวใจถูกดึงหายไป ฉันต้องทำยังไงอีกนานแค่ไหน ไม่เคยอยู่ในสายตาเธอ
นัดผู้ชายนัดผู้ชาย ระวังจะนกนะจ๊ะ
เอาคอมมึงมาสิ
วีเบเกอร์อยู่
ควาย
วีเบเกอร์อยู่
ไอ้กูบอกมึงแล้วไอ้กูบอกมึงแล้ว
ถ้าให้ร้องเพลงเนี่ยผมไม่ตื่นเต้นเลย แต่ถ้าให้นั่งสัมภาษณ์หรือมานั่งแบบโอ้โหไฟส่องนี่รู้สึกแบบโอ้ยเขินละเริ่มเขินละใช่ครับ
มีงานโต
คุณครับ
ผมขอถามหน้ากากกาดำสักนิดได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับถามเองก็ได้
โอ้อะไรนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
คุณรู้สึก
เคยอยู่ในสายตาเธอสักครั้งใช่ไหม และทุกครั้ง